อ่าสวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะหวัดดีค่ะ
อ่ะวันนี้ก็มาตามเลขชุดร่วมน้อยแล้วก็ชุดเจาะคือเก่าเนาะสำหรับเพื่อนบ้านฟังเวียดนามเขาเนาะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้พอลลี่ก็เฮ็ดแล้วแล้วนะครับก็เลยฝากมาไทยให้เพื่อพี่น้องผู้อยากเล่นเลขเพื่อนบ้านเนาะฟังเวียดนามก็มาเบิ่งผลงานว่านพอลลี่ครับมีตัวใดเขาเนี่ยนะครับตอนเลขชุดร่วมเพิ่นเขาดีคือเก่าเนาะเลยที่ตามมาผิดหวังเด้อนะครับ
ผู้ใดติดตามเลขเบิดนี่มันจั่งดี
โอ้ มื้อนี้เข้าหลายแต่
นะครับก็สิมีเก้าสี่หกหกเจ็ดหกเจ็ดนะครับ แล้วก็หกหกหมายถึง
ห้า
เขาสี่จุดเนาะ
ครับ
บ่สี่รึ
อ่าเขา
เอ๊ย เข้าสี่จุด
เขาสี่จุดนะอ่าถือว่า
หกเจ็ดนี่สองหม้อง
เอ๊ยหกเจ็ดสองหม้องติ
อืม ครับผมเอาสุดยอดดีๆนะครับเนาะ
ครับ
อืมมาตามต่อสำหรับพี่น้องนะครับสำหรับเลขชุด
ครับ
เจาะเนาะชุดเจาะพอลี่ขับตัวได้นะครับ เขาเจ็ดแปดของกาชาตินะครับ ส่วนเฉพาะกิจเจ็ดหกบริจาคใหม่เนาะ
ครับ
ก็อยู่ในชุดหกตัวเด้อครับผู้ใดเก่งในหกตัวพอลี่จับเอาเนี่ยมีสิทธิ์มีโชคตลอดเนาะ
ครับอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เบิ่งแค่นี้ละ
เอาแค่นี้เนาะก่อนอื่นก่อนใดก็ขอย้ำก่อนนะครับเลขชุดฮานอยพอลี่มักเข้าไทยนะครับสำหรับผู้ใดมีไทยมีลาวเนาะ
ค่ะ
นี่ตรงกับว่ารัฐบาลไทยออกเด้อนะครับก็ระวังไว้จะหน่อย
มื้อนี้ตรงกับรัฐบาลไทยดิ
แม่นนะครับอืมชุดร่วมเนาะว่าแน่ได้อาจจะออก
อืม
รัฐบาลไทยเด้อนะครับเบิ่งตัวใดตรงกัน ตรงไหนนั่นต้องตาต้องใจก็เบิ่งเอาเด้อนะครับ มักในชุดร่วมอะเอาไปซื้อไทยได้เด้อนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะชุดร่วมแต่ที่มีสองชุด
ค่ะ
มีชุดบนกับชุดล่างเนาะใช่หน้ามาสองบนชุดบนชุดล่าง แต่ว่าการได้แปดตัวนี่แหละสามารถเอาไปซื้อได้เลยนะครับหรือจะเอาเลขเบิ้ลพอลี่ไปซื้อกันได้คือกันแต่ละรัฐบาลไทยอ่าก็ถือว่ามีที่เด็ดให้ชมเนาะสำหรับเลขร่วมน้อยพอลี่ไปได้หลายทางดีนะตามเห็นประจำเนี่ยไว้มักออกไทยประจำเนี่ยกับมือเลขไทยมา
ค่ะ
ไทย
ครับ
อืม
อืม
สี่ห้าของยายนั่นก็มีแต่
หาเว่าไปพี่ลี่แล้วก็ตำบานตำเมืองเนาะ
นะสี่ห้าของยาย ไป
นี่เขาเห็นเห็นอยู่นี่ชี้หยังตัวนั้นนี่เลยนี่
ไป
นี่
สามตัวหลังนี่มันเนาะ
ศูนย์เจ็ด เพิ่นมักแปศูนย์เจ็ด
เอายกโชว์เขาดิ
นั่นล่ะมันสิไปศูนย์เจ็ด
อืมให้เราให้เราเรียกตัวนั้นมาแม่นดอกมันสิออกตัวเราบ่เรียกกันละเดี๋ยวคุยนี่เอา
บ่แม่นเล็งไว้แล้วคันรัฐบาลไทยนี่สามตัวหลัง
เดี๋ยวเอากันเลยแต่เล่าเนาะ
ของแถวบน
เออเอา
ศูนย์เจ็ดสี่นี่บ่
นะครับก็สิมีสี่ศูนย์เนาะเอาไปตัวอย่างซะตาแล้วว่าดี
ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดชุดร่วมเด้อค่ะ สามศูนย์เจ็ดสี่จับคู่สี่ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดศูนย์สี่สามพิเศษปกติ VIP หนึ่งสี่ศูนย์ห้าจับคู่ศูนย์หนึ่งห้าสี่ศูนย์สี่ห้าหนึ่งเบิ้ลสองสองแปดแปดเด้อค่ะ
เอานะครับก็ตามนี้เด้อนะครับ ชุด
รวมน้อยครับ
อ่ารวมน้อยเนาะนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถเอาไปซื้อไทยได้เด้อนะครับมื้อนี้
ค่ะ
ตรงกับไทยเนาะบ่ได้ตรงกับลาวเด้อมื้อนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้ตรงกับไทยเลยครับ
ตรงกับไทยซื้อไทยได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับ มาแรงดีของพอลี่ช่วงนี้นะครับฝากไว้แต่ละชุดร่วมน้อยมาแรงตลอดมาช่วงนี้
ค่ะ
สามารถเอาไปซื้อไทยได้เลยนะครับเอามาเบิ่งชุดเจาะ
อ่าเบิ่งชุดเจาะชุดเจาะ
เราสตาร์เฉพาะกิจกาชาติก่อนนะครับ
เพิ่นสิบ่เห็น
อ่ะโชว์เลยครับพอลี่นะครับ
ชุดลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดครับ
เอาขึ้นยังนะพอลี่
ลงลงอีกนิดนึงลง
อ่าอันนี้เลย อ่าอ่าโอเคนะครับอ่าก็จะมีลาสตาร์นะครับศูนย์หกศูนย์เด่นศูนย์ครับจับให้สองสองหกสองสองศูนย์สองแปด
ค่ะ
ส่วนเฉพาะกิจนะครับสองหนึ่งสองเด่นสามจับให้สองสองเนาะอ่าศูนย์สามสองเก้าสองสามนะครับ ส่วนกาชาติเก้าศูนย์เก้านะครับ จับเด่นสองนะครับจับให้เก้าเก้าสี่สองสี่ศูนย์แล้วก็เก้าสองครับอืมดูชัดนะครับ อ่า ตามนี้แล้วนะครับ ชุดเจาะเนาะรัฐตาเฉพาะกิจกาชาตินะครับ เอามาเบิ่งยอดนิยมพอลี่ครับ ตัวใดครับยอดนิยมเพิ่น
ชุดยอดนิยมครับ
ปกติวิเศษ VIP นะครับเอาไม่ตุ้ยครับผมเอาลงนิดนึงครับ อ่าเอาเลย
ชุดยอดนิยมพิเศษเจ็ดหกหกเด่นหกจับคู่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกสี่หกเจ็ดหนึ่งหกปกติศูนย์แปดแปดเด่นสองจับคู่แปดหกศูนย์หกแปดศูนย์แปดสี่ VIP สามสี่สองเด่นสองจับคู่สามแปดหนึ่งสองหาหนึ่งสามสองเด้อค่ะ
อ่ะก็ถือว่า ชุดยอดนิยมเนาะอย่าลืมตัวแดงๆจับเองเด้อพี่น้องเนาะ
ครับเนี่ยตัวจับเอง
ค่ะ
อืมนะครับ สามารถซื้อได้คือกันนะครับ ซึ่งบนทั้งล่าง อ่ามีสามตัวสี่ตัวนะครับอ่าชมมานกันสำหรับในทางพอลี่มีไฮซูเมอร์เนาะสำหรับเด็ก
ค่ะ
ชุดรวมหน่อย ชุดเจาะนะครับเฮ็ดซูมือมันนี้เฮ็ดแตะเสาแน่วันนี้
ว่ามัน
หาพี่น้องเอาไปซื้อไทยเนาะ
ครับครับมือนี่ล่ะมือท่วมไทยเถอะเบิ่ง
มาบ่เด้อ
มันสิมาบ่
อ่าคอยมาเด้อนะครับศูนย์เจ็ด
ค่ะ ขอให้ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
สามตัวท้ายนี่ละมันมักมาอยู่เดี๋ยวนี้
อ่าก็ระวังเลยนะครับเนาะถามตัวท้ายเนาะ
ครับ
ศูนย์เจ็ด
ขอให้มาสี่เจ็ดศูนย์ก็ได้ไม่ได้ลีก็ได้ หรือยิ่งเป็นห้าศูนย์เจ็ดทั้งดีครับเนาะ
ห้าศูนย์เจ็ด
อืม นะครับเอาคนที่ช่วยนะชุดร่วมทีหนึ่งนะญาติพี่น้องลืมจะบริสื่อไทยเนี่ยเอาสื่อไทยเด้อนะครับในหกตัวเลยล่ะในแปดตัวพอดีเนี่ยบนรางเนาะ
ค่ะ
ซื้อได้เบิดนะครับ
แต่ว่าในใจอั่นพ่อลี่นี่ว่าสิสามตัวท้าย
ศูนย์เจ็ดสี่ว่ะ
เลข ข้างบนนี่ครับ
เจ็ดสี่สี่ศูนย์เจ็ด
074 นี่
อ่าก็ระวังเด้อนะ
นี่เนาะ
คันสิกลับก็เอาเอา4ไปไว้ทางหน้าก็ได้ครับ
ครับเด้อ
สี่ศูนย์เจ็ดป่ะ
ครับ
อ่านะครับ
อืม
ตัวนี้มาออกไทยเด้อของพอลี่เนาะ
ค่ะ
อ่าลงเลยครับ
ครับ
ย้ำดูว่าแม่นยังได้ญาติพี่น้องว่าขึ้นหอดไทย
แม่นแม่น
อืมเพราะว่ามันเข้าประจำอยู่ห้องว่าตัวใดตัวใดนะ มันท่วมลาวมันออกแล้วท่วมไทยก็ออกไทยเนาะชุดร่วมเขาเนาะ
ครับ
ยิงวันนี้ว่าตรงกับรัฐบาลไทยเนี่ยว่าระวังดีๆนะครับส่วนใหญ่บ่ค่อยพลาดเด้
แคปไว้แล้วไปขยายเบิ่ง
อืมส่วนใหญ่บ่ค่อยพลาดเด้
มันจั่งชัดเจน
ซื้อไว้เพิ่นน่ะศูนย์เจ็ด
อืมแม่
ท่านได้ท่านได้มีเงินเนาะ
ตอนนี้ตื่มเลยเส้นมาก็ได้ขึ้นมาเลยเนี่ย
ตัวเดียว เอ๊ะหันสิซื้ออันนั้นก็บ่ทันมีดอกไป
ไว้พาไปเอาน้ำเมเขาเจ้าตัวเฮาไปแปะโป้ไว้วัดแปะแปะ
โอ้ยขาดเงินนี่
ฮอดเด้ งวดชนงวดเขาก็ไล่คือกัน
ตกไกลอยู่เว้ย
เฮ้ยเงินเดือนสิออกอยู่แวดจังเลยอ่าอ่ะเบิ่งชุดเจาะเลยครับพอดีลาสตาร์ครับ
ชุดลาวสตาร์ครับ
อืมสตาร์เด้อครับตามนี้เด้อนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
ลาวสตาร์ค่ะ
เห็นบ่จริงๆ
อืม
ครับ
ชุดยอดนิยมครับ ปกติพิเศษ VIP อ่ะวันนี้ช่วยชุดร่วมทีนึงนะครับ
รวมครับ อ่าชุดร่วมอีกทีหนึ่งครับ
อ่าก็ชุดร่วม
สังเกตดีๆนะครับ มันมักอยากไปไทยเด้คันโท่มกันแล้วมื้อนี้
ครับผมเนาะอ่าโชคๆมันมาเรื่อยๆสุขสุขคนนะครับอย่าลืมรัฐบาลไทยในชุดร่วมพอลี่เนาะนะครับ สามารถเอาไปซื้อได้เลขจับคู่ไว้กับมี4073 7043 01 5404แล้วก็หาหนึ่งเด้อนะครับ ให้โชคให้มันสุขสุขคนสำหรับแนวทางของพอลี่เด้อนะครับเฮงๆปังๆสุขสุขคนครับขอบคุณพอลี่อะไรเดี๋ยวแนวทางดีมาฝากพี่ฝากน้องมาต้อนมา
อ่า
ค่ะ
ให้ซุมือเนาะนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดหมู่บ้านตามล่าพอลี่ก็หกตัวนะครับ
ค่ะ
แตกสี่ตัวเนาะ
ค่ะ
แตกซี่ครับ
นะครับแตกสี่นะครับผู้ใดจับเก่งก็คงสิมีโชคกันได้ดอก
ค่ะ
อ่าผู้ใดจับไม่เก่งก็เบิ่งพอลี่จับให้
เป็นสิมีโชคกันอยู่ดอกเห็นเบิ่งหลายคนอยู่
นะครับ หลายอยู่เนาะอ้าวชูโชคกันมาขอบคุณพอลี่แล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ